สำหรับแฟนเพจแป้งจ๋านะคะ บอกเลยว่าพิเศษมากๆคลิปนี้นะคะ แป้งแจกให้มาเที่ยวฟรีกินฟรีนะคะ ที่เพลินจันท์โฮมสเตย์แต่มีข้อแม้ว่า ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้อากาศดีเป็นใจมากนะคะแป้งจะพาไปเที่ยวที่คุ้มมากๆ รวมค่าที่พักรวมค่าอาหารบุฟเฟ่3 มื้อ พาเราไปเล่นน้ำ พาเราไปทำ activity นู่นนี่นั่นนะคะ ตอนนี้แป้งก็อยู่ที่เพลินจันท์โฮมสเตย์ค่ะ ในราคา 1,700 บาท คุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวหาว่าแป้งโกหก เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามันมีอะไรให้เราทำบ้างปะ และนี่นะคะก็คือบุฟเฟ่มื้อแรกของเราค่ะ อาหารเที่ยง เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำทีละเมนู อันนี้น้ำพริกปูไข่มาพร้อมผัก น่าเห็นปะ นี่ปูไข่นะจ๊ะปูไข่ อันนี้ทอดมันปลาค่ะ ทอดมันปลา แล้วก็ปูผัดผงกะหรี่ทำไมต้องเน้นนะ แล้วก็มีแกงส้มนะคะ แกงส้มไข่ชะอมไหลบัว แกงส้มกุ้ง และเนี่ยค่ะ อาหารพื้นบ้านของ Chanthaburi นะคะ ก็คือหมูชมวง ทั้งหมดนี้เป็นบุฟเฟ่ต์คือไม่อิ่มสั่งเพิ่มได้ยกมือเรียกเลยน้องค่ะ เพิ่มแกงส้มหน่อยค่ะ เดี๋ยวเขาจะเอาหม้อใหม่มาให้เรา แต่ว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ชิมก่อน ชิมก่อนนะจ๊ะ แกงส้ม แกงส้มมาสั้น แกงส้มกุ้ง รสชาติเข้มข้นมากค่ะ ถูกใจมาก อร่อย เผ็ดแซ่บ เฮ้ย อันนี้กรอบอะไหลบัว คือถ้าเราจะมาเนี่ย บางทีเราอาจจะแบบแวะซื้อแค่อะไรรองท้องมาก็พอนะคะ เพราะว่ามื้อเที่ยงเนี่ยเขาเริ่มเที่ยงจนถึงบ่ายสอง เราอาจจะมาเลทนิดหน่อยก็ได้ แต่ว่าไม่ต้องกินมาแน่นๆนะ มาเต็มที่นี่เลย ขอทอดมันก่อน เหนียวนุ่มอร่อย พอดี ขออนุญาตชิมน้ำพริกไข่ปูนะคะ อร่อย น้ำพริกไข่ปูอร่อยไม่เผ็ดมาก อร่อยทุกอย่างเลย คือมันเหมาะแก่การที่จะแบบพาครอบครัวมามากๆเลย ดูข้างหลังดิ เห็นไหม เขามากันเป็นแบบครอบครัวปู่ย่าตายายเด็กอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นที่พักผ่อนที่แบบทุกวัยมาได้อะคือในเนี้ยก็มี activity ครบเลยนะคะ ที่เดียวจบ ปูผัดผงกะหรี่ ดูปูดิ โอ้ ชอบเป็นคนชอบกินอาหารทะเล อร่อย อันนี้เด็กกินได้ไม่เผ็ดแล้วเนื้อปูก็ดีมากสดมาก และอันนี้นะคะ เป็นอาหารพื้นเมืองของ Chanthaburi นั่นก็คือ หมูชมวง อันนี้หมู นี่ใบชมวง ใครมาก็ต้องกิน เพราะมันอร่อย รสชาติอันนี้เด็กก็กินได้มันจะหวานหวานเปรี้ยวๆ หมูนุ่มๆ ฉันเนี่ยตกหลุมรัก Chanthaburi เพราะว่าหมูชมวงเลยนะ จะบอกให้ ทุกคนเห็นตรงนู้นป่ะ มีส้มตำให้ตำด้วย เดี๋ยวไปทำส้มตำกันปะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงโซนตำส้มตำแล้ว มีครกแยกด้วยปลาร้ากับตำไทย แต่ว่าเราเชิญมือตำกิติมาศักดิ์มาค่ะ
อันนี้ใส่พริกนะคะ เนี่ยค่ะ พริกใส่กระเทียมอย่าใส่เยอะใส่2 เม็ดพอ
ทำไมใส่กระเทียมเยอะไม่ได้
มันจืดมันไม่อร่อย
งั้นก็ไม่ต้องใส่เลยจะได้ไม่จืด
มันจะได้หอมกระเทียม อันนี้อย่าใส่เยอะนะ
ใส่เยอะๆ อันเนี้ยผงชูรส
ผงชูรสอย่าใส่เยอะ เราเอาน้ำตาลทรายไปหน่อยหนึ่ง เวลาเราตำเนี่ยมันจะได้ไม่กระเด็นแล้วมันแหลกง่ายตำค่ะ อันนี้เป็นตำปลาร้านะคะ แต่วันนี้เราจะใส่ป
ปูที่โฮมสเตย์เตรียมไว้เป็นปูอะไรคะ
ู เป็นปูม้าตัวเล็ก
น่ากินน่ะ
ใช้สำหรับ ตำส้มตำ
แม่น้องยังไม่ตาย เมื่อกี้น้องดิ้น
ไหนไม่ตาย
เนี่ยกระดุกกระดุกกระดุก
ไหนดูสิโอ้โหสดมาก สดจริงๆแกะแทบไม่ออกเลยอ่ะ
กินอย่างนี้เลยได้เปล่า
เราต้องบีบครึ่งแบบนี้ มันด้วยนะ วันนี้เราจะกินให้หมดตะกร้านี้เลย กระบะนี้เลย เห็นไหมสดมากนะคะ
เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมในห้องนะคะแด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  ห้องพักของโฮมสเตย์นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ คือเราจะสามารถนอนได้สูงสุดเนี่ย7 คน บ้านหนึ่งเรามาแบบ 5 6 7 คนก็คือเรานอนห้องเดียวกันได้เลยนะคะ ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนว่าเรามากี่คน เขาก็จะจัดที่นอนไว้ให้ตามจำนวนคนที่เรามานะคะ ต้องรีวิวหมอนปะหมอนน่านอนมาก หมอนนุ่มมากค่ะ เหมาะกับการนอนหลับตอนนี้มากนะคะ ในห้องมีแอร์ค่ะ มีทีวี แล้วก็มีตู้เย็นนะคะเป็นห้องน้ำโซนนี้นะคะ เป็นโซนแต่งหน้า นี่ก็เป็นห้องน้ำค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยไม่ต้องกลัวหนาวนะคะ วันนี้อากาศเย็นก็แอบกลัวหนาวนิดนึง เมื่อกี้แป้งบอกไปว่าเหมาะแก่การมากับครอบครัวใช่ปะแต่ก็เหมาะกับการมากับเพื่อนเหมือนกัน คือไม่ต้องมาหารเฉลี่ยแชร์เงินกันใดๆ เอามาของใครของมันคนละ 1,700 บาทนะคะ แล้วเราก็แบบกินบุฟเฟ่ด้วยกัน เที่ยวด้วยกัน happy มีความสุขกิจกรรมเป็นกิจกรรมที่เหมาะแก่การมากับเพื่อนเหมือนกันนะคะ เล่นน้ำด้วยกันนะคะ แล้วก็ไปล่องแพ เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่ามีแพเทคอะคือมันจะเป็นแพล่องไปอย่างเงี้ยแหละ แล้วเขาก็จะเปิดเพลงตืดๆอะเดี๋ยวไปดูกัน บ่าย 2:30นะคะ ทุกคนก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่เสื้อชูชีพเรียบร้อยเตรียมพร้อมไปร่องแพเปียกจ้าทุกคนเลยนะในโฮมสเตย์แต่ว่าถ้าใครไม่อยากไปก็เล่นน้ำอยู่ที่โฮมสเตย์ก็ได้ไม่ต้องไป แต่ไปเหอะไปให้คุ้มไปแล้วนะคะ ออกเดินทางแล้วนะคะ ตื่นเต้นค่ะ นี่เป็นการล่องแพเปียกครั้งที่2คือเคยมาครั้งหนึ่งอะแบบนานมากแล้วแต่ไม่ใช่ที่นี่วันนั้นมานะแดดร้อน แต่วันนี้มาบรรยากาศแบบครึมๆจะบอกว่าบรรยากาศแบบสองข้างทางก็คือดีมากนะเป็นบรรยากาศแบบว่าวิวภูเขาวิวทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็ลงรถแล้วนะคะเดี๋ยวเราเดินตามเขาไปก่อนจ้ะ นี่ล่องแพกินปูดูเหยี่ยวเที่ยวธรรมชาติบรรยากาศเริ่มได้แล้วปะนี่คือทางที่เราจะพาไปล่องแพนะคะนั่งรถมาประมาณ15นาทีแล้วเดินต่อมาอีกนิดหน่อยบรรยากาศข้างๆตอนนี้ก็จะเป็นแบบป่าชายเลนนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะล่องแพไปแล้วนะคะทุกคนพรุ่งนี้เราจะไปบ้าย บายบายค่ะบ๊ายบายลาไปก่อนนะคะ ลาไปก่อน เดี๋ยวจะบอกว่าอันเนี้ยมีเรืออันข้างหน้าอันหนึ่งใช่ไหมที่ลากเราอันเนี้ยเราเป็นอันที่ถูกลากคนเยอะนะคะคือเราจะแยกสีตามโฮมสเตย์โฮมสเตย์เราใส่เสื้อสีเขียวใช่ป่ะแล้วมันจะมีโฮมสเตย์อื่นๆใส่เสื้อสีเหลืองใส่เสื้อสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยดูบรรยากาศด้านหน้า ทุกคนเห็นไหมคะเมื่อกี้เหยี่ยวแดงสวยนะ เต็มเลย เต็มเลยอ่ะ เอาขาขึ้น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  ตอนนี้มีร้านค้ามาใกล้ๆเรานะคะถึงแม้เราจะล่องแพอยู่ท่ามกลางธรรมชาติก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือขนมนะคะถ้าไม่พกเงินสดมาไม่เป็นไรค่ะสามารถโอนได้ด้วยนะคะมีพร้อมเพย์ค่ะมีพร้อมเพย์ จอดให้เล่นแล้วเหรอ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะแป้งจะเป็นช่างกล้องเองนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้น้องทีมงานเป็นคนกระโดดนะคะเอานะคะ พร้อมไหมคะ1 2 1 2 น้ำเค็มมาก ไม่ใช่แค่แพเรานะ ถ้าเห็นรอบๆเห็นไหมแพนั้นแพนี้เขาก็จอดให้เล่นน้ำนะคะ ตรงโน้นเขาเต้นไว้ตรงโน้นเขาเต้น
ขอเปล่า
ไม่ขอ
เพลงยังไม่ได้ใช่ไหม
มันต้องลุกขึ้นเปล่าโยน อ้าวเดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้ว เดี๋ยวไปเล่นน้ำต่อที่โฮมสเตย์ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะแป้งกำลัง อยู่ที่สไลเดอร์ เดี๋ยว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 นี่ ได้ โอ้ยยังไม่ทันเล่นเลยจ้า
Round two.
เนอะ ทุกคนค่ะหลังจากที่เราไปเล่นน้ำที่แพเปียกมาแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาเล่นน้ำที่โฮมสเตย์อีก ตอนนี้บรรยากาศดีมาก ท้องฟ้าสวยมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทานบุฟเฟ่ตอนเย็นกันตรงนี้ค่ะนี่ห้องอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็เริ่มแบบทยอยทยอยมาแล้ว บอกเลยว่าตอนนี้หิวมากคือกินควายได้ทั้งตัว เดี๋ยวไปดูว่าบุฟเฟ่ที่เขาเตรียมไว้ให้เราเนี่ยมีอะไรบ้างไป ทุกคนค่ะตอนนี้บรรยากาศคึกคืนมากเพราะว่าคนเต็มห้องอาหารแล้วบุฟเฟ่ก็อลังการมากจริงๆ เดี๋ยวแป้งจะบอกทีละอย่างนะคะ หิวมากอะทุกคนตอนนี้เล่นน้ำเหนื่อยมากวันนี้นะคะมันมีสไลเดอร์หลายอันใช่ไหมแล้วต้องเล่นทุกอันอะคือ energy แบบ หมดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวขอชิมข้าวผัดก่อนนะคะ อร่อย ชิมอันนี้ก่อน อันนี้ไข่ซอสอร่อย อร่อยมาก เป็นกำลังใจให้นักร้องแบบหนึ่ง กินต่อปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะแล้วใส่น้ำปลาก่อนนิดนึง ปลาสดมากกรอบมาก ต่อด้วยนะคะ อันนี้คือต้มจืดเต้าหู้หมูสับบอกแล้วว่าแบบมาเที่ยวได้ทั้งครอบครัวจริงๆ เมนูอาหารก็เป็นเมนูที่เหมาะสำหรับคนทั้งครอบครัว
ชื่นใจแบบนี้ร้องได้ทั้งคืน
ไม่ใช่เหรอ อร่อยมาก อร่อยมาก นี่ กุ้งลายเสือใช่ไหมคะ ตัวใหญ่มากตัวใหญ่วะเอาจริง ถ้าเราไปกินข้างนอกอ่ะ นี่ก็โลละ400-500แล้วป่ะ แต่เรามาที่นี่เราจ่ายแค่คนละ1,700อ่ะ ซึ่งจะกินกุ้งเนี้ย เท่าไหร่ก็ได้
เรื่อยๆแล้วกันนะคะ
แม่ไม่ให้ติ๊บแล้วค่ะ แม่ไม่ให้ติ๊บแล้วค่ะ น้ำจิ้มแซ่บมากทุกคน อร่อยอ่ะ เมื่อกี้กุ้งลายเสือนะคะนี่เป็นกุ้งขาว เป็นคนสวยๆ เป็นคนกินคำเล็ก กินคำใหญ่ไม่ได้ กินเป็นตัวไม่ได้อะ อร่อยมาก สดมาก หวานมาก คือเข้าใจปะว่ากุ้งมันสดอ่ะแค่เอาไปต้มมันยังอร่อยเลยอ่ะแล้วเอามาทำกุ้งแช่น้ำปลานะคิด มาถึงเจ้าปูไฮไลท์ของเราบ้างตัวนี้นะคะอุ้ยฉันไม่กล้ากินอ่ะมันตัวใหญ่เชื่อไหม ฉันยังไม่กล้าซื้อกุ้งตัวใหญ่ขนาดนี้กินเองเลยอ่ะขออนุญาตเอากล้ามน้องก่อนนะคะ อ๋อลืมบอกจริงๆอ่ะที่นี่อ่ะเขามีบุฟเฟ่เบียร์ด้วยนะคะแต่ว่าบุฟเฟ่เบียร์เนี่ยจะมีวันธรรมดาไม่รวมวันหยุดไม่รวมวันนักขัตฤกษ์ชิมอย่างนี้เลยได้ไหม คือถ้าปูมันไม่สดอ่ะมันจะหลุดออกมาเลยเว้ยแต่อันเนี้ยเนื้อมันแน่นดีมากอร่อยอ่ะ ปูสดมากถ้าอยากกินตามมานะคะที่ Chanthaburi แถวเนี้ยเขาเรียกว่าแหลมสิงห์ก็ไม่ไกลจากอำเภอเมืองมากจากเมืองมาประมาณ20 กิโลแหละก็จะได้เจอกับโฮมสเตย์ที่มีบุฟเฟ่คุ้มๆอย่างนี้นะคะพาครอบครัวพาพ่อแม่ลูกหลานมาเที่ยวกันได้เลยคุ้มมากๆคนละ 1,700 บาท
เสียงแห่แต่วงละเพลงมองลองยังได้ผ่านหน้าผ่านหลังและอดมองไม่ได้
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ 7:30 นนะคะเรากำลังจะไปทานอาหารกันซึ่งอาหารเช้าเนี่ยเขาก็จะเป็นบุฟเฟ่เหมือนกันนะคะตั้งแต่เวลา 7 โมงถึง 9 โมงต้องรีบไปกินก่อนเพราะเดี๋ยวจะมาเล่นน้ำต่อ เมื่อวานแบบสลบสลายมากนะคะแล้วก็เวลาเช็คเอาท์เนี่ยก็ 10 โมงต้องตื่นให้ทันนะเมื่อคืนใครกินเหล้าเมาแล้วตื่นไม่ทันไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าข้าวเช้าที่ว่าเขาเป็นบุฟเฟ่เนี่ยวันนี้มีอะไรให้เราทานบ้างปะ โอเคค่ะแล้วนี่เราก็มาถึงอาหารเช้าแล้วนะคะที่เดิมที่เรากินกันเมื่อคืนซึ่งอาหารเช้าเนี่ยก็จะมีเป็นข้าวต้มรวมนะคะก็จะมีหมู มีปลานะคะมีกุ้งมีหมึกเป็นข้าวต้มซีฟู้ดรวมนะคะเดี๋ยวแป้งขอสักถ้วยหนึ่งนะคะ และอันนี้ค่ะเส้นจันทร์ผัดปูก็เป็นอาหารพื้นเมืองของจังหวัด Chanthaburi เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เขาใส่กุ้งแทนก็เป็นเส้นจันทร์ผัดกุ้ง กุ้งเน้นๆค่ะขอกุ้งเน้นๆนะคะแล้วก็มีขนมปังนะคะให้บริการตัวเองอยู่ด้านนี้ สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าแบบมันยังเช้าเกินไปอ่ะไม่อยากกินข้าวก็กินแค่ขนมปังกับกาแฟก็ได้เนาะ ลองท้องก่อน โอ้ยข้าวต้มอร่อยเหมาะกับคนแห้งๆแบบเรามากได้กินของร้อนๆแล้วก็ดีเหมือนที่เกาหลีเขากินอะไรวะซุปแก้แห้งเนี่ยไทยของไทยก็ซุปแก้แห้ง อร่อยนะคะกุ้งกับปลาหมึกจัดแน่นเต็มๆเหมือนเดิมแต่ว่าอาหารเช้าเขาจะไม่ได้เอามาเสิร์ฟให้เราที่โต๊ะเพราะว่าทุกคนอ่ะจะออกมาไม่พร้อมกันใช่ปะก็ไปบริการตัวเองตรงนู้นง่ายๆกินเยอะตักเยอะกินน้อยตักน้อย เส้นจันทร์ผัดกุ้ง จำได้ยังพี่บอกว่าอาหารพื้นเมืองของ Chanthaburi มีอะไรแล้วบ้าง
หมูชะงวง
อืม
จันผัดกุ้ง
เส้นจันทร์ผัดปูแต่เขาก็จะเอามา adapt อย่างเงี้ยแหละผัดกุ้งผัดอะไรอย่างเงี้ย สำหรับนะคะแฟนเพจแป้งจ๋าแป้งบอกเลยว่าดูให้จบใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะบอกเลยว่าคุณเป็นผู้โชคดีนะคะเพราะว่าท้ายคลิปเราจะมีอะไรแบบว้าว <laughs> เดี๋ยวขอกินให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะมาบอกว่ามีอะไร ร้อน <laughs> โอเคค่ะวันนี้นะคะก็จบทริปโฮมสเตย์เราแล้วนะคะ2วัน1คืนเป็นอะไรที่แบบเต็มอิ่มมากๆนะคะก็ได้กินข้าวครบทั้ง3มื้อแบบบุฟเฟ่ด้วยนะคะได้ไปล่องแพเมื่อวานสนุกมากได้ดูเหยี่ยวคือเป็นอะไรที่ Amazing มากคือเราไม่คิดว่าแบบมันจะมีเหยี่ยวเยอะขนาดนั้นแล้วมันบินแบบบินลงมาใกล้เรามากๆนะคะบ้านไหนที่มีเด็กพาเด็กๆไปดูก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบตื่นตาตื่นใจดีนะคะแล้วก็สำหรับแฟนเพจแป้งจ๋านะคะบอกเลยว่าพิเศษมากๆคลิปนี้นะคะแป้งแจกให้มาเที่ยวฟรีกินฟรีนะคะแบบที่แป้งมาวันนี้นะคะที่เพลินจันท์โฮมสเตย์จำนวน1รางวัลนะคะ2ท่านนะคะ ตึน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 ไม่ต้องเอาอะไรมาเลยนะคะไม่ใช่ไม่ต้องเอาอะไรมาเอาเสื้อผ้ามาด้วย <laughs> มาแต่ตัวและเสื้อผ้านะคะมาพักที่นี่เลยนะคะเดี๋ยวผู้โชคดีนะคะแค่มาแจ้งชื่อว่ามาจากแป้งจ๋านะคะเข้ามาได้เลยกินฟรีอยู่ฟรีพักฟรีเลยนะคะที่นี่ แต่มีข้อแม้ว่า 1 กดไลค์กดแชร์แล้ว 2 ให้ตอบคอมเมนต์ด้วยว่าเสื้อชูชีพที่เราใส่ไปเล่นน้ำเมื่อวานอะสีอะไรกดไลค์กดแชร์และตอบมานะแล้วระบบจะสุ่มนะคะอีกประมาณ5วันหลังจากที่ลงคลิปนี้นะคะจะมาประกาศผู้โชคดีใครนะคะอยากมาล่องแพกินปูดูเหยี่ยวเที่ยวธรรมชาติที่ Chanthaburi แห่งนี้นะคะก็อย่าลืมตอบคำถามเข้ามานะคะที่แป้งถามไปเมื่อกี้เราใส่เสื้อชูชีพสีอะไรเล่นน้ำนะคะแจกฟรีไปเลย2ท่านนะคะวันนี้ไปแล้วฝากไว้ก่อนบรรยากาศดีมากที่นี่นะคะเพลินจันท์โฮมสเตย์เดี๋ยวแป้งแปะ Facebook นะคะแล้วก็ location ไว้ให้ตรงนี้นะคะเพลินจันท์โฮมสเตย์ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ